รู้ไหมรู้ไหมว่าในตัวผู้หญิงของเราอะค่ะ มีทั้งฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็เพศชาย เอ๊ะเธอ ก็จะมีความกังวลว่า เอ๊ะ ไม่ใช่แล้วผู้หญิงก็ต้องมีฮอร์โมนเพศหญิงสิ ผู้หญิงจะมีมีจะมามีฮอร์โมนเพศชายได้ยังไงนะคะ จริงๆแล้วผู้หญิงเราก็มีฮอร์โมนเพศชายอยู่ด้วยจ้ะ ทำไมจะมีไม่ได้ล่ะคะ ฮอร์โมนเพศชายก็คือเทสโทสเตอโรนนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะทำให้แบบว่าเรามีความต้องการทางเพศ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือช่วยเสริมแบบกระดูกกระเดี่ยวนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อนะจ๊ะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ แล้วก็พลังงานของเรานั่นเอง เราก็ต้องมีส่วนหนึ่งของผู้ชายเหมือนกันนะคะ อย่าลืมจ้ะสาว แล้วฮอร์โมนเพศหญิงในตัวผู้หญิงของเราเนาะก็มีนะจ๊ะ แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือเอสโตรเจน แล้วก็โปรเจสเตอโรน เอสโตรเจนนี่นะคุมลักษณะของความเป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นผิวที่ดูแบบมีเลือดฝาดสดใสแข็งแรง อันนี้ผิวดูมีออรงออร่า เอสโตรเจนเนาะก็ควบคุมลักษณะการเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตของบริเวณหน้าอก หน้าอกหน้าใจ เออ น้องใหญ่ไม่ใหญ่กี่ร้อยซีซี อันนี้ถ้าถ้าพูดถึงปริมาณซีซีก็คือแต่ละคนผู้หญิงมีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่คุณหมอก็อาจจะให้มาบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็การมีรอบเดือนแล้วก็ผิวพรรณนั่นแหละ ส่วนโปรเจสเตอโรน โปรเจสเตอโรนนี่เป็นฮอร์โมนเพศหญิงเหมือนกันนะ อยู่ในตัวผู้หญิงของเราทุกคนเลยนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้เนาะก็เตรียมพร้อมสำหรับเอ่ออะไรนะ ผนังมดซี่นะคะสำหรับวางตัวอ่อน เออ เกิดการปฏิสนธิการตั้งคงตั้งครรภ์เนี่ย แล้วก็ช่วยเรื่องควบคุมการมีปจดด้วยนะคะ เห็นไหมในผู้หญิงของเราอ่ะก็จำเป็นต้องมีฮอร์โมนเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเพศชาย ฮอร์โมนโคตรสำคัญ เดี๋ยวมันจะมีความรู้เด็ดๆตามมารอติดตามนะคะ